สวัสดีพี่น้องประชาชนที่รับชมผ่านทางไลฟ์ Facebook Fanpage กรมควบคุมโรคครับพบกับรายการรีวิวโรค Disease Review รายการสุขภาพท้ามาต่อไป เทรนด์สุขภาพที่ต้องรู้ก่อน รู้เท่าทัน ป้องกันพฤติกรรมเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้โดยไม่รู้ตัว ผมรุปวรปัตรนาแถบเพชรครับสำหรับโรคฝีดาษวานรนะครับ มีประชาชนบางส่วนนะครับ คิดว่าโรคนี้นะครับเป็นโรคที่ไกลตัวครับ ไม่ได้ติดต่อกันง่าย แล้วโรคนี้นะครับติดต่อกันง่ายหรือไม่ มีความรุนแรงมากน้อยแค่ไหน กลุ่มใดนะครับเป็นกลุ่มเสี่ยงต่อการติดเชื้อฝีดาษวานร การมีเพศเพศสัมพันธ์กับคนแปลกหน้านะครับเป็นการสุ่มเสี่ยงต่อการติดเชื้อหรือไม่ ติดตามได้ในรายการรีวิวโรคในวันนี้ครับ โดยในวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงรสพรกิติเยาวมาน หัวหน้าศูนย์การแพทย์บางรักด้านโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ กองโรคเอดส์และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่จะร่วมถามมาต่อไปในรายการรีวิวโรคในวันนี้ครับ สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
ครับเริ่มที่คำถามแรกกันเลยนะครับ สถานการณ์โรคฝีดาษวานรหรือ เอ็มพ็อกซ์ ในประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับคุณหมอครับ
ค่ะ จากข้อมูลของสำนักระบาดวิทยาจนถึงเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย เราพบว่ามีผู้ป่วยประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ รายนะคะโดยส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ
เจ็ดร้อย รายเนี่ยเป็นผู้ชาย
อืม
แล้วก็ประมาณ ยี่สิบ รายเนี่ยเป็นผู้หญิงนะคะ
อ่า ครับ
โดยทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ในช่วงอายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบเก้า ปีเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็รองลงมาเนี่ยจะเป็นช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปีนะคะ แล้วก็ทั้งหมดเนี้ยโดยทั่วไปเนี่ยจะให้ประวัติของความเสี่ยงในการมีเพศสัมพันธ์กับคนแปลกหน้า
ครับ
แล้วก็คนไม่รู้จักร่วมด้วยค่ะ
ครับแล้วอาการของโรคฝีดาษวานรเนี่ยมีอะไรบ้างครับคุณหมอครับ
ค่ะอาการของโรคฝีดาษวานรเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะมาด้วยเรื่องของผื่นนะคะเริ่มจากเป็นผื่นเนี่ยแดงนะคะนูนขึ้นมาเป็นตุ่มนูนนะคะตุ่มน้ำตุ่มหนองแล้วก็แตกเป็นแผลนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งหลังจากที่แตกเป็นแผลแล้วเนี่ยก็จะตกสะเก็ดแล้วก็หลุดลอกออกไปนะคะโดยที่ผู้ป่วยเนี่ยมักจะมีอาการร่วมนะคะอย่างเช่นอาการไข้นะคะอ่อนเพลียปวดเมื่อยกล้ามเนื้อหรือว่าต่อมน้ำเหลืองโตนะคะซึ่งก็จะเป็นอาการที่เกิดได้ในผู้ป่วยฝีดาษวานรเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ ครับแล้วลักษณะตุ่มหนองใดนะครับที่เข้าข่ายเป็นโรคฝีดาษวานรครับเพราะว่าตุ่มหนองเนี่ยคล้ายกับหลายโรคเช่นโรคอีสุกอีใสเป็นต้นครับ
ค่ะในลักษณะของตุ่มหนองเนี่ยอันไหนที่จะเป็นฝีดาษวานรอันไหนจะเป็นอีสุกอีใสเนี่ย
ครับ
โดยทั่วไปเนี่ยตัวลักษณะตุ่มเองเนี่ยอาจจะแยกได้ยากนะคะแต่ว่าตำแหน่งของตุ่มเนี่ยโดยทั่วไปฝีดาษวานรเนี่ยส่วนใหญ่จะเล่นงานอยู่ที่บริเวณแถวใบหน้านะคะแล้วก็ตามแขนขาแล้วก็น้อยที่จะอยู่ที่ลำตัวนะคะในขณะที่อีสุกอีใสเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเด่นอยู่ที่บริเวณลำตัวแล้วก็เกิดที่บริเวณหน้าแล้วก็แขนขาเนี่ยน้อยกว่านะคะซึ่งอย่างไรก็ตามเนี่ยการแยกสองโรคนี้ออกจากกันเนี่ยแนะนำว่าควรจะไปพบแพทย์เพื่อทำการตรวจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ
อืม ครับ ครับ ครับแล้วอาการแค่ไหนหรือกลุ่มเสี่ยงใดนะครับที่ควรไปตรวจหาเชื้อครับคุณหมอครับ
ค่ะผู้ที่มีโอกาสติดเชื้อฝีดาษวานรเนี่ยก็คือผู้ที่มีการสัมผัสนะคะโดยการสัมผัสแนบชิดแบบหายใจรดต้นคอกันนะคะหรือว่าการมีสัมผัสในลักษณะที่นำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์นะคะในลักษณะแบบนี้ยิ่งถ้ามีการเปลี่ยนคู่นอนหรือคู่เพศสัมพันธ์หรือการสัมผัสแบบนี้บ่อยมากแค่ไหนกับบุคคลที่เราไม่รู้จักเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะนำมาสู่เรื่องของการติดเชื้อฝีดาษวานรมากขึ้นเท่านั้นค่ะ
อืม ครับ ครับสำหรับผู้ติดเชื้อฝีดาษวานรหรือ เอ็ม พ็อกซ์ เนี่ยที่มีอาการไม่รุนแรงและต้องรักษาตัวเองที่บ้านต้องมีการดูแลตัวเองและคนในครอบครัวอย่างไรครับคุณหมอครับ
ค่ะหลังจากที่แพทย์เนี่ยได้ดูแล้วก็วินิจฉัยแล้วว่าเนี่ยผู้ป่วยสามารถที่จะดูแลตัวเองที่บ้านได้นะคะ
ครับ
เอ่อเราแนะนำว่าผู้ป่วยเนี่ยควรจะอยู่ห้องแยกนะคะจากผู้อื่นนะคะแล้วก็ควรที่จะแยกของใช้ในบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นจานชามช้อนส้อมนะคะหรือว่าโต๊ะอาหารเนี่ยบริเวณที่กินอาหารเนี่ย
ครับ
แล้วก็บริเวณที่อยู่อาศัยเนี่ยร่วมกับผู้ที่อยู่ในบ้านเดียวกันเพราะว่าการใช้สิ่งของร่วมกันเนี่ยก็จะนำมาสู่ในเรื่องของการติดเชื้อฝีดาษวานรกับผู้ที่อยู่ร่วมอาศัยได้ค่ะ
ครับ ครับคำแนะนำในการป้องกันโรคฝีดาษวานรครับมีคำแนะนำอย่างไรบ้างครับคุณหมอครับ
ค่ะจำเป็นที่จะต้องลดการสัมผัสนะคะซึ่งหลักๆเลยก็คือการลดการมีคู่นอนใหม่ๆนะคะหรือว่าลดจำนวนคู่นอนลงเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะติดเชื้อฝีดาษวานรได้น้อยลงนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราเจอว่าผู้ที่มีคู่นอนที่หลากหลายนะคะอาจจะใช้ถุงยางอนามัยเป็นการป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์แล้วก็
อืม
เอช ไอ วี เนี่ยแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสำหรับฝีดาษวานรเองเนี่ยถุงยางอนามัยเนี่ยยังไม่สามารถที่จะป้องกันฝีดาษวานรได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะการจำเป็นจำเป็นที่จะต้องลดในการเปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆอันนี้จะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ
ครับในปัจจุบันนี้นะครับมีวัคซีนป้องกันโรคฝีดาษวานรหรือไม่ครับคุณหมอครับ
ค่ะวัคซีนที่ใช้ในการป้องกันฝีดาษวานรเนี่ยจริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ยเรามีนะคะเพียงแต่ว่า การฉีดวัคซีนเนี่ยจะไม่ได้สามารถที่จะป้องกันฝีดาษวานรได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การที่มีความเสี่ยงก็จะทำให้เกิดการติดเชื้อฝีดาษวานรได้ค่ะ
ครับ มาในช่วงคำถามจากทางบ้านนะครับ หากต้องไปท่องเที่ยวสถานบันเทิงจะต้องป้องกันตัวเองอย่างไรครับคุณหมอครับ
ค่ะการไปเที่ยวสถานบันเทิงเนี่ยก็ต้องลดการสัมผัสนะคะกับบุคคลแปลกหน้าถ้าเราไปกับเพื่อนเราเองนะคะก็
อืม ครับ อ่า
มีโอกาสที่จะติดน้อยนะคะแต่ว่าถ้าเราไปกับไปเจอบุคคลแปลกหน้าที่อื่นนะคะการหลีกเลี่ยงการกอดจูบนะคะหรือว่าแนบชิดกันก็จะมีความเสี่ยงในการติดฝีดาษวานรน้อยลงค่ะ
ครับ แปลกหน้าครับ อืม ครับผมทางที่ดีเนี่ยก็คือลดการสัมผัสใช่ไหมครับคุณหมอครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมสุดท้ายนี้นะครับอยากให้คุณหมอฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนที่รับชมผ่านทางไลฟ์ในขณะนี้ครับเชิญครับ
ค่ะโรคฝีดาษวานรเนี่ยเป็นโรคที่ป้องกันได้นะคะแล้วก็อาการเนี่ยถ้าเป็น
ครับ
ในคนไข้ที่มีภูมิคุ้มกันปกติเนี่ยอาการจะไม่รุนแรงแต่ในกรณีที่เป็นผู้ที่ติดเชื้อฝีดาษวานรในกลุ่มคนไข้ที่ ติดเชื้อ เอช ไอ วี แล้วก็มีภูมิคุ้มกันที่น้อยเนี่ยก็จะนำไปสู่ความรุนแรงของโรคได้ค่ะ
ครับผมคำถามจากทางบ้านเพิ่มเติมนะครับ มีโอกาสติดเชื้อ จากชักโครกหรือลูกบิดหรือไม่ครับคุณหมอครับ
ค่ะในกรณีที่จะติดเชื้อจากชักโครกหรือลูกบิดได้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องเอ่อสัมผัสในลักษณะที่ว่าส่วนที่ไปสัมผัสเนี่ยจะต้องมีบาดแผล
ครับ อ่าครับ
ด้วยนะคะเพราะว่าการที่เอามือของเราไปสัมผัสถ้าคนก่อนหน้าเราเป็นฝีดาษวานรแล้วก็
ครับ
มีรอยโรคอยู่ที่ลูกบิดหรือชักโครกเนี่ยถ้าตรงที่เราไปสัมผัสร่วมเนี่ยไม่ได้มีบาดแผลเนี่ยก็จะไม่เกิดการติด
อ่า ครับ ครับผมในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณแพทย์หญิงรสพรกิติโอมาน หัวหน้าศูนย์การแพทย์บางรักด้านโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์กองโรคเอดส์และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่ได้ร่วมถามมาต่อไปในรายการรีวิวโรคในวันนี้ครับโดยทุกท่านนะครับสามารถติดตามรับชมรายการรีวิวโรคนะครับทุกทุกสัปดาห์แรกของเดือนนะครับผ่านทาง Facebook Fanpage กรมควบคุมโรคครับและเพจกดดูรู้โรคหรือโทรสายด่วน หนึ่งสี่สองสอง เพราะกรมควบคุมโรคห่วงใยอยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดีครับติดตามชมรายการรีวิวโรคตอนต่อไปนะครับเป็นรูปแบบพิเศษครับจะเป็นยังไงติดตามชมใน อี พี หน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับคุณหมอครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ